สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮียพาไปทำบุญครับสำหรับทริปนี้ เดินทางไปทำบุญที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ เราไปทำโรงทานกาแฟกันด้วย Trailer camper นะฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันครับ
เดินทางด้วย Trailer camper ครับ ไปทำบุญกันครับ ขับไปตามเฮีย จากบ้านก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะฮะ แต่รถเราเป็นรถลากพ่วงก็ใช้ความเร็วได้ไม่มากนะฮะ ก็จะบวกไปอีกหน่อยก็ประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีนะฮะ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นนะฮะ เพราะว่าไปแล้วก็ต้องนอนพักค้างคืน เพราะว่าวันงานก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็ไปแบบชิลๆสบายๆนะฮะ แวะพักไปเรื่อยนะฮะ กับ Trailer camper กับไปตามเฮียครับ
เดินทางออกจากบ้านก็ประมาณบ่ายสองโมงนะฮะ เราก็ใช้เส้นทาง ลัดเลาะจากบ้านนะฮะ แต่ว่าทริปนี้เป็นเส้นทางสองเลน ซึ่งเป็นจุดยากสำหรับรถพ่วงนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูตัดอ้อยด้วยนะฮะ รถ เอ่อ รถทุกอ้อย รถอีแตนเยอะแยะเลย เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเส้นทางที่เราไปวันนี้เส้นทางไม่ค่อยดีนะฮะ มีการซ่อมสะพานเป็นบางที่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายนะฮะ สำหรับการเดินทางเราก็ไปด้วยใจนะฮะ ด้วยใจที่เราอยากจะไปทำบุญนะฮะ กับ หลวงปู่ สำหรับงานครั้งนี้นะฮะ ทำบุญทำกุศล กันไปนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆครับ เราไปตามเฮีย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ
จอดเช็คของอยู่ครับ ทางที่เรามามัน ประมาณว่าโลกพระจันทร์ ตู้เย็นกระจายเลย โลกพระจันทร์ทางสองเลนนะ ที่ปั๊มปตท จอด ซื้อนม คลิปนี้ก็ทำกาแฟแล้วก็ ทำเมนู ลาเต้อาร์ต แล้วก็ อเมริกาโน่ร้อนนะ เดี๋ยวตามไปเรื่อยๆครับ ไปตามเฮียครับ
มาถึงแล้วครับ สำหรับงานพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่หาสุภโรนะฮะ เราได้ที่จอดรถ เอ่อ Trailer camper โรงทานกาแฟเราด้านในนะฮะ ก่อนที่จะมาถึงก็ใช้เวลาวนอยู่หลายรอบนะฮะ เพราะว่าคน เยอะเลยทีเดียวนะฮะ หาที่จอดยากมากๆเลยฮะ รถติดนะฮะ พอดีเราเข้าในช่วง ทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละฮะ
นะสัจเจนะโสวานิโห ตุ เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานาสัมภาวะเยอปริมาณัง โอ ทังอโทจะติริยัญจา อาสัมปทังอเวรังอสัมปตัง เอ ทันจารามิ
วัน พระราชทานเพลิงศพนะฮะ คือ เรามาก็จะเป็นการทำโรงทานในวันพรุ่งนี้นะครับ คือเป็นวันที่เก็บอัฐิหลวงปู่นะฮะ เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาจอดรถภายในเต็นท์โดมชั่วคราวนะครับ ที่หน้าเมรุหลวงปู่เลยทีเดียวนะฮะ สำหรับคืนนี้เราก็นอนที่นี่นะฮะ ค้างคืนกันที่วัดเลยครับ เช้าแล้วครับ ออกมาเตรียม อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ พร้อมที่จะทำโรงทานตอนเช้าครับ ครับสำหรับเครื่องทำกาแฟเครื่องนี้เฮียซื้อใหม่นะฮะ กำลังไฟ สามพันสองร้อย วัตต์นะฮะต้องใช้ไฟ ตรงจากสถานที่จัดงานนะครับ เพราะว่าเป็น
ใส่ไหนใส่บาทไหมเจ้า
ถือเป็นหัวเดี่ยวอยู่แต่ว่าเป็นเครื่องใหญ่ที่ให้
ใส่บาทไหม
แรงดันสกัดน้ำกาแฟที่ดีนะฮะแล้วก็ ไอหัวสตีมนมนี้เฮียคัดเลือกมาเลยนะฮะว่าใช้ สี่รูนะฮะคือจะได้ฟองนมที่หนานุ่มนะครับ ตอนเช้าได้เวลาใส่บาตรนะฮะก็ เจ๊เป็นตัวแทนของ ญาติธรรม แฟนๆไปตามเฮียนะฮะใส่บาตรหลวงปู่หลวงตาในช่วงเช้าๆนะฮะ ได้บุญได้กุศลไปพร้อมกันนะครับตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ
ในภาคสังคมณฑลที่ มีความปลื้มใจอย่างยิ่ง น้อมนำเรามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ไปดูพระพุทธศาสนาปรากฏว่าพระเล่าพระธรรมที่งามแล้วศาสนาเสื่อม จากชนเผ่าศาสนาเลยเราต้องแบ่งแยกระหว่างเนื้อดีกับเนื้อไม่ดี โดยเฉพาะพระนั้นคุณภาพไม่ดีเหมือนกับโบราณว่าปลาเสื่อมตาย ปลาเสื่อมเน่าเสียดาย ย่อมหนีไปทั้ง บริเวณรอบข้าง ปลาตัวเดียวตาย ก็เน่าหมดเพราะคนโบราณว่าจะไปรวมเพราะฉะนั้นเราต้องแยกว่าพระรูปนี้เราต้อง
ครับใช่ฮะ
มีแต่กาแฟดำใช่ไหมคะ
กาแฟดำครับ
มีแต่กาแฟดำอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อมีลาเต้อยู่แม่กดกดติดตาม
มีอย่าง
YouTube ให้หน่อยเป็นเมนูพิเศษ
อ๋อ
อะไรดีครับ มันมีสองเมนูมีมีอันนี้
เอาช็อตเดียวก็พอค่ะ
ได้ฮะ
สาธุคุณด้วยนะคะ
ครับ ครับ นมร้อนก็ได้ครับ เอาไหมครับนมร้อน ไม่ไม่ทานกาแฟก็นมร้อนได้นะนมร้อนทำให้ได้อยู่แต่
ร้อนได้อยู่เนาะ
ได้ ครับ ครับ
ตื่นเช้ามาก็ยังเป็นชุดนอนอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ แต่งตัวเลยนะฮะ <laughs> ยาวเลยฮะ ล้างหน้าแปรงฟันนิดหน่อยแล้วก็มานั่ง ญาติธรรมเพื่อนๆมา รับบริการ กาแฟสดนะฮะ กาแฟสดก็จะเป็น กาแฟเมล็ดชั้นดีเบลนด์สามระดับนะฮะ เสิร์ฟเป็นเมนู เอ่อเอสเปรสโซ่ร้อน แล้วก็เป็นอเมริกาโน่ร้อน แล้วก็มีเมนูพิเศษนะฮะ เป็นลาเต้อาร์ตหรือจะเป็นคาปูชิโน่นะฮะ ที่ทำได้นะฮะ ขอบคุณ ญาติธรรมมากๆนะฮะ เห็นเราเทลาเต้อาร์ตแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ทำให้ เอ่อ เฮียดีใจมากๆเลยที่ว่า เอ่อท่านที่มารับของ เอ่อ ที่โรงทานของเรานะฮะ มีความสุข เฮียก็มีความสุขไปด้วยเลยทีเดียวนะฮะ สุโขบุญยัสสะอุจโย การสั่งสมบุญคือการนำความสุขมาให้จริงๆเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะฮะ รับบุญด้วยกันครับ นี่ก็คืออัฐิธาตุของหลวงปู่นะฮะ ที่ ได้นำมาให้พวกเราสักการะกันนะฮะ พระธาตุส่วนเอ่ออัฐิธาตุส่วนหัวใจของหลวงปู่ไม่ไหม้ไฟนะฮะ ที่เป็นก้อน สีดำๆนะฮะ เป็นคล้ายๆหินนะครับ เป็นสิ่งอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับหลวงปู่หาสุภโรนะฮะ นี่ก็เท เอ่อเป็นทิวลิปนะฮะ แก้วเราก็เป็นแก้วกระดาษมันก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจบ้าง เสิร์ฟกันไปนะฮะ
จากเชียงใหม่เนี่ยเลย หลวงพ่อนรงค์ วัดพุทธนิมิตรภูข้าว มีครูบาอาจารย์อีกหลายรูปนะก็นิมนต์ท่านไว้ก็คือ นิมนต์ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านไว้ท่านมาทันช่วงไหนก็ไม่เป็นไร ไม่ทันช่วงเก็บอัฐิ หลวงปู่ก็มาทันช่วงบิณฑบาตหรือช่วง เจริญพระพุทธมนต์ฉลองอัฐิก็ได้นะ เพราะว่าต่างท่านก็ต่างเหน็ดเหนื่อยกับการ จัดงานเมื่อเช้าอาตมาไปถามเจ้าหน้าที่การเงิน อยู่กองอำนวยการทำงานอยู่คนเดียว เบลอเลย ไม่ใช่เฉพาะโยมหรอกที่เบลอนะ อาตมาก็เบลอเหมือนกัน เมื่อวานเนี่ยเสร็จงานรีบไปพักเลยไม่ไหวมันจะวูบนะ ต้องชื่นชมหลายท่านที่มี สุขภาพแข็งแรง สามารถทำงานได้ตลอดอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆส่วนผู้พูดนี่ยอมแพ้เลย ไม่ไหว เพราะว่ามันจะวูบมา
ที่ ที่เป็นพี่สาวหน่อยใช่ไหม เออยังว่าคุ้นๆอยู่ อ่ะแล้วมันอยู่ไหน
รถอีกคันหนึ่ง ให้ไปน้องผีบอก ขากลับครับ เปลี่ยนเส้นทางครับขับรถลัดเลาะกลับทาง สะพานเทพสุดานะฮะ จะผ่านอำเภอหนองกรุงศรีนะฮะ แต่ตอนที่เรามาเรามาทางอำเภอวังสามหมอนะฮะ บรรยากาศสะพานสวยๆนะยาวๆข้าม เขื่อนลำน้ำปาวนะฮะ เป็นจุด ไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งนะฮะของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำบุญกัน ทำโรงทานกาแฟนะฮะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับกันนะฮะสะพานยาวๆนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับ กินเลย งามเลย
งามค่ะสวย ไปเปิดกระจกถ่ายบ่
กด กดอีกช็อตนึง จังว่านะ